สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นมาคาติเตียงกันนะครับผม ก็ผมขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปมานานก็เพราะว่า กล้องอัดคลิปมันเสียครับ ก็ เราจะมาตีเตียงกันนะครับผมไปเลย โอเค ตีเตียง คือจิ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  นี่ผมก็ไม่ได้แตะมาครับวันวันวันนี้มานานแล้วเนี่ย
ไปไม่สองก่อนนะ
เอาสองสองลูกเอาเท่าไหร่ดีวะเอาสี่สี่แล้วกันนะ โอ๊ย
กระโดดปาโก้โคเรอร์ตีเจอเต่า
อะไรพวกอะไรของมัน อืมเฮ้ยต้องถอยก่อนถอยก่อน โอ๊ย โอเคทุกคนแล้วเราตัดต่อไปเลยแล้วกันนะ ว้าว มาแล้ว เราต้องสำรวจก่อน รอก่อนเพื่อน เราเป็นสีเขียวนะครับทุกคนเฮ้ยบิ๊ก บิ๊กโคหูฟังหน่อยดิ
ฮะ
อยากได้ไหมอ่ะเอาของของของหูฟังหน่อย เอ้ยเพื่อนเอ็งบังทำไมเนี่ย จะจะจะเอาใหม่ใหม่ อืม อ๋อ บัตรกรรม โอเค อันนี้นะคะท่านผู้ชม รอแป๊บหนึ่งนะ สองนาทีเร็วจังว่าเล่นเบสบอลไม่นานขนาดนี้เนี่ย โอเค จะได้แล้ว บิ๊กบอลหน่อย
รักตัวเองให้มากๆ อย่าใช้ชีวิตให้มันลำบากนักเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอเคเป็นไงล่ะ เอ้ยโย่ what the fuck ต้องไปตามทางที่เพื่อนให้เอ้ยตั้งให้ ยังไง อุ้ยตีไม่โดนเลยอ่ะ
ทำไมมันร่วงรู้เหรอวะ
แล้วก็เป็นสีเขียวโว้ย ยา เฮ้ยเครื่องเป็นอะไรวะเนี่ยเครื่องเครื่อง โอเคแล้วผู้ชมก็ไม่ได้กลับมาเล่นนานอ่ะนะ เดี๋ยวเราก็ต้องแบบย้ายเซิร์ฟเวอร์หน่อยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปแบบ ตีเตียงอันใหม่นะครับผม <laughs> แต่ผมก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดผมไม่ได้พูดมากเพราะ แต่ไม่ ผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ โอ้โห เอาเอาดาบมาเลย <laughs> เฮ้ย เออ ทำไงดีวะเพื่อนเองทำไงอะไรของเองวะเนี่ย ต้องกดชิไว้แล้วก็เดิน โอเคได้
จำไว้นะ อย่าให้ความใจดีของเราดูโง่
ขออภัยที่ผมพูดน้อยนะครับผม
วาสนาของคุณนำพามาให้เจอนะคะ พี่หมอขออนุญาตนะคะอัญเชิญครูบาอาจารย์ของพี่หมอมาสถิตณไพ่สำรับนี้และร่วมทำนายทายให้กับทุกท่านในวันนี้ค่ะว่าคุณจะดวงดี
เฮ้ยเพื่อนเองไปเร็วจังวะเนี่ย
ข่อยมักผู้ชายมีเงิน มีเงินหลายๆแฮงมัก
เอาเอาเป็นเอ็นชาเลยละกัน
ผู้ชายมีเงินหลาย
ได้แล้ว แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม แบบอยากแบบเลย เสียงผมเบาก็ขอโทษด้วยครับผม เอิม โอเคไม่มีตังค์ แม่งก็ไม่มี เพื่อนเองล้อออกทำไมเนี่ย อืม มาเลยคุณ
เขาขาดคุณได้ไหม และถ้าเกิดเขาขาดคุณไป
โอ้
เขาจะเป็นอย่างไรก่อนฟังทำนาย
เดี๋ยวไม่ได้อะอะ เห็นช้าไปไงก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีอะครับผู้ชม
ผู้ชายก็เหมือนกันทำข้อสอบ อย่าไปเลือกคำตอบที่ใช่จงเลือกคำตอบที่ใช่
แม่บอกเสียงหน่อย
บอกเสียงหน่อยแม่
โอ้โห
และแล้วนัตสึเมะก็เดินทางด้วยรถไฟ แล้วก็มาถึงสถานที่ที่เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่ทุกคนมาเรียนที่นี่ ตอนพักเขาก็ตั้งใจจะไปเอาเครื่องปั้นดินเผาตามแผน
ปากกลัวคั่วให้ดูหน่อยที่ปากกลัวสวย
โอ้ โห ไอ้วิ่งทำไมก็วิ่งวูทำไมอ่ะมันเสียตรงนี้
ก็เจอกับเจ้าปีศาจสองตัวที่เป็นอันธพาลเข้ามารังแก
พี่
นี่แน่นี่แน่เอา
ไปหนึ่งนะคะท่านผู้ชมปรับความไวก่อนแล้วกัน
ปลานี่ซะไอ้เจ้าเด็กน้อยไอ้เจ้าเด็กเหลือขอไร้ค่า
ประหยัดนะครับผม
แต่แล้วนาทีนั้นนัตสึเมะก็เข้ามาช่วยเจ้าเด็กน้อย เอ๊ะอะไรอ่ะเจ้าพวกมนุษย์อย่างนั้นเหรอ กล้าดียังไงมาดูถูกพวกข้า ไอ้เจ้าเด็กเลือดร้อนนี่ข้าจะฆ่าทิ้งซะ แต่กลายเป็นว่าปีศาจสองตัวนี้ถูกนัตสึเมะซัดซะน่วมเลย เจ้าน้องจิ้งจอกเห็น
อุ๊ยเร็วไปเร็วไป
ก็ตกใจแล้วก็วิ่งหนีไปนัตสึเมะก็ไม่ได้ว่าอะไร เห็นน้องปลอดภัยก็โอเคแล้วเอาอีกแล้วนะนัตสึเมะนายไปเจือกเรื่องชาวบ้านเขาอีกแล้วนะ เออเจ้ามนุษย์เนี่ยมันชอบหาเรื่องจริงๆ เงนโกะก็ได้แต่บ่นแล้วก็ตามนัตสึเมะไป ส่วนน้องจิ้งจอกตัวนี้พอได้รับการช่วยเหลือ น้องก็เริ่มตามนัตสึเมะมาเรื่อยๆ น้องจิ้งจอกตัวนี้พอเห็นนัตสึเมะอยู่กับเพื่อนๆก็คิดว่านัตสึเมะดูไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเลย อาจจะเป็นเพราะว่าลึกๆในใจของเขาก็เหงาเหมือนกันก็ได้ หลายวันผ่านไปน้องตามนัตสึเมะไปเรื่อยๆ เขาก็รู้ตัวว่าตัวเองกำลังถูกสะกดรอยตามอยู่ตอนนั้นเขาเดินเข้าไปในป่าแล้วจู่ๆฝนก็ตกลงมา
แป๊บนึงนะ เพราะว่ามันเร็วไปอ่ะ
น้องจิ้งจอกก็เลยแอบส่งใบไม้ไปให้เขาเงียบๆ แต่นัตสึเมะก็รู้ว่านี่มันเป็นฝีมือของน้องจิ้งจอก เขาก็เลยเดินเข้าไปหาน้องจิ้งจอกแล้วบอกน้องว่าขอบคุณนะ พอน้องได้รับคำขอบคุณจากนัตสึเมะ
โอเค
น้องก็ดีใจมากๆ น้องมาคุยกับแม่และบอกว่าแม่ครับ ผมไม่ไร้ประโยชน์อีกต่อไปแล้วนะ เห็นไหม ผมช่วยนัตสึเมะได้ด้วย พรุ่งนี้ผมจะไปเก็บเห็ดแล้วก็จะแบ่งให้นัตสึเมะด้วยครับ ระหว่างที่น้องกำลังคุยกับแม่ด้วยความดีใจเจ้าปีศาจอันธพาลสองตัวนี้ก็โผล่มาอีกแล้ว
เฮ้ยเบาเสียงหน่อย
พวกข้าบอกแล้วไงว่าให้ไปให้พ้นผมก็จะปานี่เดี๋ยวนี้ซะนะ นี่แน่ นี่แน่ ข้าไม่ต้องการเด็กหัวโตที่นี่หรอกนะ เจ้าน้องจิ้งจอกเริ่มฮึดสู้ไม่ยอม เลยกัดเจ้าปีศาจตัวนั้นบ้าง แต่น้องแรงน้อยไปหน่อยถูกสลัดทิ้ง จังหวะนั้นนัตสึเมะก็เข้ามาช่วยอีกแล้ว นัตสึเมะกำลังจะไฟกับปีศาจสองตัวนั้น แต่ก็มีเสียงเพลงดังขึ้น เงโกะท่านบอกว่าจะมาหาข้าแล้วก็จะช่วยข้าตอนฤดูใบไม้ผลิไง นัตสึเมะได้ยินก็คิดว่าอีกแล้ว ย่ากับเขาเป็นสัญญากับคนกินเรื่อยเปื่อยอีกแล้ว เขาเลยรีบวิ่งไปหา
โอเค
ตัดต้นไม้ใกล้ตาย
ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะบุกแล้วครับผม เหมือนอยู่คนเดียวไงก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนเองทำอะไรของเองเนี่ยโอ้
ตัวนั้นเองก็รู้ว่า
เฮ้ เฮ้โย
เราแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไอ้สองตัวนี้วิ่งหนีป่าราบเลย
มันแหลกๆก่อนท่านผู้ชม ต้องไปอย่างระมัดระวังด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแตก แหลกๆโว้ย เพื่อนเฮ้ยไม่เต้ อ๋อ ตีในแตกเลยมั่งวะเนี่ย ทำไงดีวะ โอ้เอ็งมีแบบนี้เลยเหรอเพื่อนแบ่งกูมั่งก็ดีนะเพื่อน อืม เฮ้ย เอ๊ะ ไข่ไข่แตกวะเนี่ย ทำไมเสียงตีเตียงในแบบนี้มันเป็นแบบเสียงมันไข่แตกวะแล้วทำไมเสียงตีเตียงในแบบอื่นเนี่ย มันเป็นแบบเสียงมังกรคำรามวะ What the heck เลยนะ โอ้โหเตียงใครแตกวะเนี่ย ผมว่าจะไม่ใช่เตียงผมอะนะ เฮ้ย โอเคก็ต้องอยู่แล้วเดี๋ยวเพชร เดี๋ยวอะเฮ้ What the heck เราชนะได้ไงเนี่ย แล้วไปตัดไปแมปอื่นกันเลย โอเคเราก็มาแล้วนะครับผม นั่นแหละแมปที่น้องผมเล่นบ่อยอ่ะ โอเคเราก็มาแล้วเราไปเลย ตีไข่ กดเลย เอาเท่าเอากี่คนดีนะ อืม เอาสองคนละกัน
ทำไมมันลมด่าบ้าง
เฮ้ยยังไงเพื่อน and Jesus ต้องหาก่อนอยู่ไหนวะอยู่ไหน ช่างหัวแม่งเลยเข้าไป นั่นไง go this is a go go นี่แหละตีเตียงนี้ผมชอบมากเลย ตีไข่ เฮ้ย โอเค <laughs> ปุ่มชิปมันน่าจะปรับผมน่าจะเปลี่ยนนะเนี่ย เฮ้ยสีม่วงเหรอเฮ้ยแหลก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  เพื่อนเอ็งอยู่ไหนวะเนี่ย
จะนอนก็นอนไม่หลับอีกง่วงก็ง่วง เล่นเกมหลายสิลูกเอ้ยบ่ต้อง ไม่เล่นหลายเสียหูเสียตาไม่ได้ เตรียมหนังสือด้วยเด้อเตรียมอ่านหนังสือหนังสือด้วย
โอเค
อืม
ว้าวผมหล่นอีกแล้ว
นอนด้วยนะตอนเย็น
โอ้โห เฮ้ย อย่างไรเตียงก็ไม่แตก อันนั้นทุกคน พี่เพื่อน เอฟ เค เพื่ออะไร โอ้ เอาใหม่แล้วกันนะครับท่านผู้ชม แต่กี้ต่อไปแบบไม่ได้ทันลองตัวเลย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยขอบคุณมากเลยนะเพื่อนฮะ
บิ๊กบอส บิ๊กบอสไปเซเว่นซื้อเกลือมาเดี๋ยวลูกจะห่วงเด้อ
ฮะไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เกลือมันหมด
ตอนนี้หรือว่าตอนเย็น
เออตอนเย็นลูกออกไปน่ะไม่ซื้อ
อ่ะ
ทุกอุ้ยเพื่อน
แล้วทำไมพัดลมมันดับเนี่ย
ทุกคนทุกคนครับเพื่อนแม่งให้ไอ้ทองกับผม อี
แม่ตู้เย็นดับอ่ะ
นะ
ดับหมดเลย
ไปมัน
อัพเลย
พัดลมมันต่อปะล่ะ
This is a go
ร้อนร้อน แม่ช่วยหนูด้วย
อะไรวะเนี่ยเอาเอาทองมาทำอะไรนี่
ก็จะอาบน้ำไงวะ ไม่ต้องไปเปิดก็บอกไฟมันดับเออ
เอ
ก็รู้ว่าไฟมันดับีตั้งที่ไปเปิดอยู่
อว โอ้ยบิ๊กยา ไม่ไงครับทุกคน อืม ยู เอฟ เค ช่างหัวมัน เฮ้ย อันนี้แหละ ตรงที่ผมต่อไปแล้ว มันตก ผมอยากบูแล้วว่ะ อยากไฟไฟไฟ จะตา ได้ทองโคตรเยอะเลยอ่ะ อุ๊ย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 อะไรวะ อะไรวะ อ้า
แตกสลายตามเป็นธรรมชาติ
แตกสลายไปตามธรรมชาติเลยผม โหไม่น่าพูดเลยว่าอยากบูทุกคน โอ้โห เฮ้ โอ้โหเพื่อน กูขี้เกียจมึงว่ะ ไอ้ฮิ เอ้ย โหดเกินไปเปล่า ไม่ไม่มีชุดเกราะเลยอะ ซื้อเลย ผมพร้อมแล้ว เฮ้ย โอ้ โห โอ้ยนี่ที่อะไรเลยเหรอวะ นี่อะไรเลยเหรอวะ เฮีย เฮ้ย อย่าหนีเด้อย่าหนีเด้อย่าหนีเด้ อุ้ยอุ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้เกือบไม่รอดแล้วไงเรา ไปซ่ากับพวกมันซะได้เลยอ่ะ ฮือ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  โอเค เราต้องซื้อบล็อกไปเออ เอ๋ จะเป็นต้องเอาแล้วว่ะแต่ว่าช่างหัวมันช่างหัวมัน เราจะเอาเรา ชุดเพช ชุดเพชน ต่อไปก็ ขอดาบเลยละกัน โอ้ ผมอาจจะเดินติดติดขัดก็ขออภัยด้วยนะเพราะปุ่มมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
ปุ่มมันโง่
โอ้โหมันปุ่มมันเหมือนบิ๊กเลยอะเหมือนมึงอะ เฮ้ย คน อุ้ย ว้าว เฮ้ยปุ่มมาปุ่ม มาเลยไว้สุทีน
แตก
อุ้ยจะไปบอกกันไปบอกมันตีกันกันไปบอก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  เฮ้ยเฮ้ยกลัวโปแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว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  ไม่ใช่แล้ว